ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนตำรวจปะทะโจรหิวโหย
อ๋อฉันแพ้อีกแล้วขออีกรอบ
อ๋อ
พุดดิ้งปิดเครื่องซะ เตรียมตัวไปเที่ยวทะเลกันเถอะ
โอ้
มาเร็วไปกันเถอะ
ผมไม่ไป ผมจะเล่นเกมต่อ
อ๋อ
ว้าว หนอนหิวโหย สุดยอด นายหิวแล้วใช่ไหม เฮ้ยมาสิกินขนมของฉัน นี่ให้นาย ว้าวเหมือนในเกมเลย กินเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น ฮ่า โอ้ ขนมหมดแล้ว ยังหิวอยู่เหรอ ดูสิ ฉันไม่มีขนมแล้ว กินอันนั้นไม่ได้ ไม่พวกนั้นก็ไม่ได้
<laughs>
อาหารพร้อมแล้วฮะ เสียงอะไรนะ อ๋อ
นั่นอะไรอ่ะ
มันคือหนอนหิวโหยจากในเกมมันจะไม่กินเราใช่ไหม
ฉันไม่กลัวนายหรอกจ้า ช่วยด้วย
ยายแขนหุ่นยนต์กับเป้ของฉัน
ทุกคนหนีเร็ว เราเข้า
มันกินรสบัสด้วย
คุณพระ
ไอศกรีมของคุณ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนหนีแล้ว มาเลย
วิ่งไม่ไหวแล้ว
พุดดิ้งเราจะจบเกมหนอนหิวโหยได้ยังไงอะ
มันจะหายไปเมื่อมันกัดตัวมันเอง
โอ้ โอ้ มีไอเดียแล้วพามันเข้าไปในเขาวงกตมันจะได้ชนเข้ากับตัวเอง เฮ้ยหนอนหิวโหยทางนี้
มันเลยมันเลยมากินฉันสิ <laughs> เฮ้ เออมา เย้ ว้าวว้าว ว้าว
เฮ้ยหนอนทางนี้
มองทางนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ พุดดิ้ง โอ้รีบหลบไปซะ โอ้
ฮะ พับ ปัปปิยองเดอร์บี้นายอำเภอลาบราดอร์ ฮะ ฟิล มันเป็นแค่ความฝัน
เก็บของพร้อมไปหรือยัง พร้อมแล้ว
พุดดิ้งไม่ไปกับพวกเราจริงเหรอ ฮะ พี่ยังอยู่ รอผมด้วยผมจะไปกับพี่ด้วย
อ๋อ ไม่เล่นเกมเหรอ
การอยู่กับพวกพี่มันดีกว่าเกมเยอะเลย
งั้นรออะไรเล่า ไปกันเลย เย้